สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องอนุวัติ 01 Channel นะคะ วันนี้ก็มี FC มา 1 รถตู้นะคะ
โอ้ ย่าจี
น่ารักมากเลย มิวสิก
เออ
ดูทุกวัน
ดูทุกวัน ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
คอมเมนต์เท่านั้นเอง
อ๋อ ค่ะ
น่ารักมาก
ดาดาวิ่งมา ดาดาวิ่งมาอย่างเร็วเลย
เดี๋ยวไปกล้องมนโอมก่อน ทุกครั้ง เดี๋ยวไปกล้อง
เชิญค่ะ เชิญค่ะ
ไปที่ร้าน
โอ้ คนไทย
แมว เขาชอบแมว
ค่ะ
อ๋อ เขาชอบแมว
เชิญนั่งก่อนค่ะ พักก่อน
เอ๊ะ มีบุญเป็นดาราแล้วเนี่ย
สวัสดีค่ะ มีบุญ สวัสดี FC หน่อยลูก ป้าดา สวัสดีค่ะ ป้าแตนนี่นะ ป้าแตน
เชิญค่ะ เชิญเข้าร่มก่อน
ได้เห็นอยู่ อ่านคอมเมนต์อยู่
ค่ะ ค่ะ
แต่มาไม่ถูกนะ ไม่จำบ้านเลขที่ไม่ได้
ก็บอกว่าเจอกันวันนี้ไง
เหรอ
ใช่ไหม
ไม่ได้บอกไม่แน่ใจว่า
ใช่ไหม เออ ใช่ บอกว่าพี่บอกว่าเดี๋ยวเจอกันวันนี้ ไม่รู้ใช่ FC ท่านเดียวกันหรือเปล่า
บืนขึ้นไปเพื่อวันนี้เสือพา
ไป
ไปเอาโทรศัพท์
ข้างในก่อนค่ะ
เชิญนั่งด้านในก่อนค่ะ
เชิญนั่งด้านในค่ะ
มากินก๋วยเตี๋ยว
โอ้
วันนี้ไม่ได้ทำเหรอ อ๋อ วันนี้หยุด เดี๋ยวเราไปกินข้างนอก
แต่พอดีไม่ได้ทำ
ไปนู่นแล้ว
อ่ะ เชิญค่ะ เชิญนั่ง เดี๋ยวลุงมา บอกเพื่อน
เชิญค่ะ เชิญค่ะ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปขอพร
โอ้
ขอพรก่อนบอกคะ
ค่ะ
ขอพรอะไรมีไปนู่นแล้ว ไปอยู่นู่นแล้ว โทรกลับเมื่อวานเนี่ย แล้วโทรกลับไป ไป เราไปขอพรก่อน
ค่ะ
ค่ะ
ไป
ฮะ เขาไม่มีขาย
โอ้ คนหิว
แต่มีผัดกะเพรามีอยู่
กะเพรา รับไปกะเพราไหมคะ
โชเฟอร์หิวครับ
โอเค
กะเพราได้อยู่ค่ะ
กะเพราเนาะ
เชิญค่ะ เชิญค่ะ หรือว่าไปไหว้ก่อนก็ได้นะคะ
Let's go over there.
ค่ะ
นี่น้ำแข็งเขาก็มีขายนะเนี่ย นี่ไง noodle ที่ปากแปรนี่ไง
<laughs> มาม่าค่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยว
มาม่าค่ะ มี พอมีอยู่ค่ะ ห้องน้ำด้านนู้นนะคะ ถ้าจะเข้า
อันนี้ นี่
ใช่ค่ะ
3 ปี เข้าปีที่สี่ เขามาเกลี่ยเขาเกลี่ยทุกวันเลยเหรอเนี่ย
คุณลุงค่ะ
เขาเกลี่ยทุกวันเลยอะ
ใช่ค่ะ เห็นตรงไหนไม่ดีเพิ่นก็ปรับ ห้องน้ำก็อยู่ทางด้านนี้นะคะ
เกลี่ยแป๊บนึง
Elephant ear.
เอาใบสีนะคะ
ครับ ชุดหนึ่งพี่
มีธูปได้เลยนะคะ
กี่ดอกพี่
9 ดอกค่ะ
มาจากนครสวรรค์
เพิ่นมาจากไหนนะแอน
นครสวรรค์
โอ้มาจากนครสวรรค์ เมื่อวานนี้ก็มาเนาะเนี่ยเนาะ
ค่ะนครสวรรค์เหมือนกัน อันนี้เป็น FC ชุดแรกนะคะที่เดินทางมาไหว้องค์ นะคะ แล้วก็สั่งอาหารตามสั่งที่ร้านพรฝากด้วยนะคะ
ปุ๊ไปไหนเนี่ย
นะคะ FC ก็ มากราบไหว้ขอพรนะคะ หนึ่งรถตู้เลยนะคะ วันนี้ก็เป็นวันหยุดนะคะ ค่ะ เชิญตามสบายค่ะ
สวยมาก เวลานี้เป็นเวลาที่แดด แดดส่องแสงประกายวิบวับลงมาที่องค์ปู่
ตอนเย็นที่เรา สีสวยมากเลย
เรียบร้อยนะคะ ขอพรแล้วนะคะ ก็ FC นะคะ รู้จักทุกคนทุกท่านนะคะ มาก็ทักทายนะคะ YouTube ทุกคนเลยนะคะ ก็จะเป็น FC พลังเงียบนะคะ ที่คอยติดตามแล้วก็รับชมนะคะ ให้กำลังใจนะคะ
ได้นะ
ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์ใส่หัวใจนะคะ แล้วก็อย่าลืมสนับสนุนนะคะ สินค้าบริษัทมนโอมเข้ามากันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ